ข่าวอัปเดตนะคะสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลที่รอช่องทางการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ล่าสุดค่ะทางสื่อสำนักข่าวไทยรัฐสปอร์ตนะคะ สัมภาษณ์พี่บอยนายเอนเตอร์เทนนะคะ โดยมีข้อคิดอย่างหนึ่งที่แอดเลยมาสรุปให้แฟนๆวอลเลย์บอลฟังนะคะว่าเราเนี่ยอย่าเพิ่งสมัคร VBTV แอปพลิเคชันทางการของเขาหมายถึงว่าอย่าเพิ่งสมัครโดยการเสียค่าสมาชิกนะคะ แต่ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลคนไหนเนี่ยอยากดูแมตช์การแข่งขันย้อนหลังในทุกๆปี VNL ทุกปี ชิงแชมป์โลกของปีก่อนๆโอลิมปิกของปีก่อนๆสามารถสมัครได้เลยแอดไม่ติดเลยนะคะ แล้วก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มด้วย แต่ถ้าใครยังลังเลและยังไม่เคยสมัคร VBTV แอปพลิเคชันทางการของวอลเลย์บอลเวิลด์เนี่ยรอค่ะ รออีกนิดนึง รอจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายอีกสักเล็กน้อยนะคะ เพราะโอกาสและแนวโน้มที่เราจะได้ดูผ่านช่องทางการถ่ายทอดสดทีวีเนี่ย ทางฟรีทีวีของเราเนี่ย โอกาสมันยังมีค่ะ ณ เวลานี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาแบบเรียกได้ว่าเป็นชั่วโมงสุดท้ายช่วงสุดท้ายนะคะ คือความคิดเห็นที่ทางช่องทางทีวีเขาไปให้เหตุผล เสนอแล้วก็เจรจากับทาง FIVB มันคือว่าเราแบบขอลดราคาหน่อยได้ไหม คือราคาของเราควรจะเบาลงกว่านี้ เพราะว่าการแข่งขันที่ประเทศไทยจะแข่งนะคะ เราแข่งสามสนามใช่ไหม สนามแรกที่ปักกิ่ง สนามที่สองที่ฮ่องกง และสนามที่สามบินไปอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสองสนามแรกเนี่ย engagement ในประเทศไทยเนี่ยมันจะดีแบบพุ่งมากแน่นอน เพราะว่าเวลาการถ่ายทอดสดเนี่ยมันเป็นเวลาที่คนไทยสามารถดูได้ บ่ายสอง บ่ายสาม หกโมงครึ่ง ห้าโมง อะไรแบบนี้ แต่สนามที่สาม เวลาของสหรัฐอเมริกาแบบที่เราดูการแข่งขันของพรพรรณ เกิดปราชญ์เลยค่ะ เวลาที่ทัพสาวไทยจะแข่งในรายการ VNL สนามที่สาม ที่อาร์ลิงตันสหรัฐอเมริกานะคะ มันจะเป็นเวลาตีสามมันจะเป็นเวลาตีสี่ ตีสาม ตีสี่ อยู่แบบนี้ ดังนั้น engagement ของไทยเนี่ยถ้า ช่องไหนเข้าไปซื้อลิขสิทธิ์ มันก็อาจจะไม่คุ้มในสนามที่สาม ดังนั้นสองสนามแรกเนี่ยก็คือแปดแมตช์การแข่งขันเนี่ย อ่ะโอเคเราเราให้เต็มที่อยู่แล้ว สนามที่สาม engagement ของไทยอาจจะลดลงก็ให้ FIVB เนี่ยช่วยแบบเบาๆราคาลงหน่อยได้ไหม นึกออกปะนี่คือเหตุผลสำคัญเลยปัจจัยสำคัญที่ต่อรองแล้วก็เจรจากับ FIVB อยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด มันก็ซื้อแบบเหมาอะนะทุกคนเข้าใจ feel ไหมคือทุกครั้งทุกปีมันก็ซื้อแบบเหมา แต่ก็เจรจากันอยู่เล็กๆน้อยๆในเรื่องนี้ และอาจจะมีอีกบางเรื่องที่อาจจะเอาสปอนเซอร์ขึ้นถ่ายในช่วงเวลาเท่านี้เท่านี้ได้ในช่วงเวลาการแข่งขันไม่สามารถเอาขึ้นได้ อันนั้นเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ ที่ก็ต้องเจรจาแล้วก็ให้มันคุ้มค่าที่สุดที่จะนำมาฉายในประเทศไทยเราอะนะคะถามว่าทุกปีเนี่ยเรามีการถ่ายทอดสด VNL Volleyball Nation League ผ่านหน้าจอทีวีนะคะแฟนๆได้ดูหมดเลยทุกปีการแข่งขันแอดก็เลยยังรู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายที่พี่บอยในเอนเตอร์เทนพูดว่า last minute ก็คือ สุดท้ายอาจจะมีจริงๆก็ได้เพราะมันเคยมีมาโดยตลอดและแอดพูดเสมอตั้งแต่ในไลฟ์สดแล้วว่า เราไม่ได้แค่ง้อเขานะคะเขาก็ต้องง้อเราด้วยประโยคที่แอดชอบของพี่บอยในเอนเตอร์เทนก็คือ FIVB ก็คงจะต้องยอมกำอี้ดีกว่ากำอดนะคะทุกคนพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้นะคะก็ขอเปลี่ยนเสียงพยัญชนะนิดนึงดังนั้นก็เลยเป็นหัวข้อที่เราอาจจะยังไม่ต้องสมัคร VBTV เข้าไปได้โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปดูหน้าตาเว็บไซต์เข้าไปดูหน้าตาแอปพลิเคชันผ่านทางมือถือผ่านทางแท็บเล็ตของทุกคนก่อนได้เลยแต่ตอนเสียค่าสมัครสมาชิกเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องเสียและถ้ามันถึงช่วงเวลา last minute ชั่วโมงสุดท้ายแล้วจริงๆไม่มีใครถ่ายทอดสดแล้วในวันการแข่งขันแล้วที่จะเริ่มแข่งสี่มิถุนายนเนี้ย สมัครได้เลย ในวันที่สองวันที่สามอย่างเงี้ยสามารถสมัครได้เลยก็ได้ช่องทางการสมัครแอดทำคลิปไว้ชัดเจนแล้วอะนะคะสมัครง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะแค่ทำตามคลิปเดี๋ยวแอดจะปักไว้ท้ายคลิปแล้วกันณเวลานี้แฟนๆวอลเลย์บอลก็ยังถามแอดมาอย่างต่อเนื่องว่าดูการแข่งขัน VNL ได้ทางไหนช่องทางไหนอะไรยังไงตอนนี้ก็ต้องบอกได้อย่างเดียวว่าดูได้ทางแอปพลิเคชัน VBTV วอลเลย์บอลทีวีของทางวอลเลย์บอลเวิลด์เขาอะนะคะแต่เราก็ยังเชื่อเล็กๆที่อยู่ในหัวใจเราเนี่ยว่าฟรีทีวีช่องทางโทรทัศน์ของเราจะนำเข้ามาถ่ายทอดสดเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา last minute ชั่วโมงสุดท้ายยังมีเหลือมันยังมีโอกาสค่ะดังนั้นก็รอลุ้นกันต่อไป ให้ให้เวลาให้เวลาแบบ deadline ในของแอดนะก็คือประมาณวันที่หนึ่งหรือว่าแบบสิ้นเดือนนี้นะคะถ้ายังไม่มีสมัคร VBTV ได้เลยแต่อย่างที่บอก FIVB ก็ต้องแบบ กำอี้ดีกว่ากำอดอ่ะเขารู้ว่าเราเนี่ยดูเยอะฐานแฟนคลับวอลเลย์บอลไทยของเราดูเยอะมากแต่ไม่เสียค่าสมัครการดูแบบ VBTV อ่ะการดูในช่องทางของเขาอ่ะเขาเลยขึ้นค่าลิขสิทธิ์ช่องทางโทรทัศน์ของเราไงทุกคนนึกออกปะก็เจรจากันอยู่ค่ะแต่แอดก็ยังเชื่อลึกๆในความคิดส่วนตัวของแอดนะคะว่า โอกาสยังมี last minute ชั่วโมงสุดท้ายรอดูนะคะทุกคนทุกคนคิดว่าไงมันควรจะมีไหมแนวโน้มแบบในตื้นลึกหัวใจของทุกคนเนี่ยมันมันแว่วๆมาไหมว่ามันจะต้องมีการถ่ายทอดสดเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้หน่อยค่ะ